終わりね。
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มีคลิปพิเศษมาฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ บอกเลยว่าจะต้องตะลึงงึงงึงแน่นอนนะครับ กับการผ่านอบิสทั้งหมดด้วยตัวละคร สี่ ตัวเท่านั้น เอ๊ะเดี๋ยว ปกติมันก็ใช้ สี่ ตัวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่ ไม่ใช่ครับ สี่ ตัว สอง ฝั่งนะครับ ฝั่งละ สอง ตัวโอ้บ้าไปแล้วนะ จะผ่านยังไงนะครับ ฝั่งละ สอง ตัวคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ รอบนี้เนี่ย footage มาจากเอ่อตอนนี้กลายเป็นสหายช่อง Lakoi Play ไปแล้วนะครับ คุณโซบีเจ้าเดิมนะครับ คือขยันส่ง footage มาก ขยันมากจริงๆแล้วเหมือนคิดบิวใหม่ตลอดเวลาด้วยนะ ซึ่งแน่นอนนะครับเราก็ยินดีนะครับ เพราะว่า win-win นะครับทางทางคุณโซบีเขาเนี่ยก็ได้แบบได้ขายซึ่งการปั้นตัวละครสุดเทพของเขา ส่วนลาก่อยก็ได้คอนเทนต์นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็น partner กันไปแล้วนะ ก็วันนี้เนี่ย อย่างที่ว่าไปนะ เรามีคอนเทนต์ footage การเคลียร์อบิสปัจจุบันนะครับ ดาวเต็มโดยใช้ตัวละคร สี่ ตัว ห้องละ สอง ตัว เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวละครกันก่อนนะว่าแต่ละตัวเขาปั้นยังไงบ้างนะโคตรครีเอทีฟนะแบบเฮ้ยคิดได้ไงวะเนี่ยบอกเลย ตัวแรกนะครับเป็นซายุนะตัวนี้นะเล่นกับเซียงหลิงห้องบนนะสองตัวนะซายุเซียงหลิง ลืมบอกไป สี่ ตัวเนี่ยไม่มีตัว ห้า ดาวแม้แต่ตัวเดียวนะตัว ห้า ดาวไม่ใช้นะใช้ตัว สี่ ดาวนะครับผมซายุเวล แปดสิบ ถือเฟลเนียสเกรซอนนะขัด หนึ่ง ดาบเวล ห้าสิบ นะครับผม artifact เป็นเซตสี่ลมธรรมดาธรรมดาเลยนะ แล้วก็ stat รวมเนี่ย อี อาร์ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ไม่ได้เยอะมาก อี เอ็ม เนี่ยเยอะอยู่เหมือนกัน Elemental Mastery เนี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะ อันนี้คือเคล็ดลับนะครับในการทำไอปฏิกิริยากระจายให้แรงนั่นเองนะครับ แล้วก็ ซี สอง เองนะ ไม่ได้อะไรมากมายนะ เอ่อ ตัว damage damage ของการการแบบกระจายลมมันก็ไม่ได้ดูเยอะขึ้นอะไรนะ พรสวรรค์ก็ไม่ได้เยอะนะ คือซายุธรรมดามากนะ แต่เซียงหลิงครับไม่ธรรมดานะ ด้วยความที่เล่นแค่สองตัวเนี่ยช่องดีเลยบอกว่าต้องเอาหกอะไรได้มาใส่ให้นะอ่าเราเราใช้ตัวละครสี่ดาวแต่เรามีแอบแอบใช้อาวุธห้าดาวบ้างนะ ใช้หอกอะไรได้เลยนะทำให้ดัน Energy Recharge ไปถึง สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร เพราะว่ามันมีเซียงหลิงตัวเดียวในตี้ ไม่มี Bennett มานั่ง regen พลังงานให้ ก็เลยต้องปั้นแบบนี้นะ แล้วก็ artifact เป็นเซต emblem ปกติเลย แล้วก็ crit rate เนี่ยเยอะอยู่นะ crit damage ก็ถือว่ากลางๆในแบบเยอะแบบเยอะไม่ได้เยอะสุดอะเคยเห็นเยอะกว่านี้เหมือนกัน แต่เนี่ยถือว่าหนักไปทาง crit rate นะ เจ็ดสิบหกร้อยสิบเจ็ด ก็นั่นแหละเป็นเซียงหลิงที่ต้องถือว่าโหดมากนะ ซี หก เต็มพรสวรรค์เต็มเปี่ยมเลยนะ อันนี้คือทีมแรกนะครับ ส่วนทีมสองคือซิงชิวกับ Bennett นะครับ ไม่น่าเชื่อสองสองตัวนี้มันจะสู้บอสยังไงวะบอสสองตัวผมก็งงเหมือนกันเนี่ย เพราะผมยังไม่เห็น footage นะ ผมกะว่าดูพร้อมกันนะ
Ow!
Bennett เวลเก้าสิบถือ Mistsplitter อ่าทุกคน ทุกคนดูไม่ผิดนะครับ Bennett เวลเก้าสิบถือ Mistsplitter นะครับ ก็คือดาบอายากะนั่นเอง ไอ ดี นี้ก็มีอายากะปะวะ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ ดี นี้ไม่มีอายากะแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวนะ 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 ไม่มีอายากะ แต่มี Mistsplitter นะครับ ซึ่งอยู่ที่ Bennett นะ เขาบอกว่า เจ้าของไอดีบอกว่าตั้งใจปั้น Bennett เป็นสาย damage เลยนะก็คือแบบใส่เซตโจมตีสองอันเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะ ซี ห้า นะ พรสวรรค์ตีธรรมดาไม่ได้อัพนะอันนี้ย้ำอีกทีพรสวรรค์ตีธรรมดาไม่ได้อัพอัพแค่เออ Q กับ E นะ แล้วก็เขาทิ้ง Energy Recharge ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดพลังงานเต็มเร็วเกินไปเนี่ยไอตัว buff ของ Mistsplitter เนี่ยมันจะได้ไม่สุดนะครับเพราะว่า buff Mistsplitter เนี่ยมันจะมีอันนึงที่ มันจะได้ก็ต่อเมื่อ Energy น้อยกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจงใจให้ อี อาร์ น้อยๆหน่อยเพื่อให้ไอตัวดาบเนี่ยมัน buff นานๆนั่นเอง แล้วก็ซิงชิวนะก็ตามปกติว่าแปดสิบถือฟาวเนียขัดสามนะครับไม่ได้ขัดห้าด้วยซ้ำนะแล้วก็เป็นเซต emblem ที่ออฟค่อนข้างดี crit rate หกสิบ crit damage หนึ่งร้อยสี่สิบ อี อาร์ สองสามหนึ่งซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากเหมือนกันนะและเป็นซิงชิว ซี สอง ด้วยไม่ใช่ ซี หก นะครับผม แล้วก็พรสวรรค์แน่นอนนะเต็มที่เวลสิบไม่ใช่เวลสิบสามนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นซิงชิว ซี ห้า อย่างเงี้ย จะง่ายมากเลยที่จะได้พรสวรรค์เท่านี้ ก็ประมาณนี้นะกับข้อมูลตัวละครสี่ตัวนะเอ๊ะ เอาจริงผมดูผมยังไม่รู้เลยเขาจะผ่านยังไงถ้าใครอยากรู้แล้วแล้วก็ก่อนอื่นอ่าปกติจะขายต้นคลิปรอบนี้เรามาขายกลางคลิปบ้างก็ขอฝากกดฝากทุกคนนะกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะแล้วก็ฝากกด subscribe ให้กับช่อง Lakoi Play ด้วยนะครับผมช่วงนี้ยอด sub แบบดูแบบอึดอัดมากอย่างกับเต่าคลานนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้แบบกด sub เนี่ยฝากด้วยนะแล้วก็ฝากผู้สนับสนุนของเราผู้สนใจดีของเรานะที่ทำให้ช่องนี้ยังดำเนินต่อไปได้นะเอาไว้ด้วยไปพบกับเขากันสักครู่หนึ่งนะครับขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richmanshop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลยหรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวกและกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์เลือกแพ็คที่ต้องการสแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันทีมีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ โอเคอ่าทุกคนก็ได้รู้จักกับ Richmanshop แล้วนะครับใครที่จะใช้บริการ Richmanshop ในการเติมเพชรเปิด yelan ก่อนจากไปหรือเปิดอิโตะที่กำลังจะมาเนี่ยก็ จัดไปได้เลยนะเดี๋ยวนี้แบบเติมง่ายมากทางไลน์ก็ได้ทางเว็บไซต์ก็มีนะครับผมอ่ะว่าแล้วเนี่ยเราไปชมผม <laughs> เราไปพบกับ footage ในการเล่นจริงอบิสอันนี้กันเลยดีกว่านะครับไปดูกันเลย มาดูซิว่ามันจะทันยังไงนะครับมาถึงห้องที่หนึ่งครับซายุเซียงหลิงเนี่ยวิ่งมาอีกฝั่งอ๋อเทคนิคนี้ผมทำบ่อยแล้วผมเรียนจากเขานี่แหละคนนี้แหละ <laughs> เซียงหลิงมาถึงเปิด burst เลยนะครับซายุเปิด burst เลยเช่นกันนะแล้วก็กลิ้งวนไปกลิ้งวนไป สังเกตว่าเขากลิ้งแบบกลิ้งไอ้นี่ด้วยนะกลิ้งเขาเรียกอะไรอะ ทวนทวนทางหมุนของหอกเซียงหลิงอะมันจะได้สวนทางกันนะโอกาสโดนมันจะได้มากขึ้นบางทีมันโดนถี่ขึ้นด้วยเนี่ย เซียงหลิงวางหมีต่อนะตีธรรมดานะแล้วอุ้ย burst เซียงหลิงมาแล้วคือเซียงหลิงมัน อี อาร์ เร็วจัดอะ เซียงหลิงมันขี้โกงอะทุกคนแล้วเซียงหลิงถือง้าวไรเดนด้วยอะโอ้โหดูดูมันกิ้งนี่ โอ้หนึ่งตัวใช่ไหมหนึ่งตัวมันโดนมากกว่าหนึ่งครั้งใช่ไหมหรือหรือมันเป็น damage จากการกระจาย Damage จากหอกประมาณเก้าพัน damage จากการกระจายประมาณครั้งละ
風向きにして
สามพันแปดร้อย นะแกเนี่ยประมาณ สี่พันสามร้อย นะครับ ทางนี้เซียงหลิงนะครับพลังงานยังมาไม่ทันเนี่ยดูดิขนาด อี อาร์ สองห้าศูนย์น่ะ
話が通じないなら。
มีจังหวะรอพลังงานแป๊บเดียวนะครับแล้วก็หมุนต่อโอ้โหควงต่อ ซายุควงหอกไฟ อย่างมันอ่ะโอ้แล้ว damage กระจายนี่ก็ขึ้นรัวเหมือนกันนะแล้วกิ้งมาหาไอ้ไอ้กิ้งกือยักษ์นี่ได้ค่อนข้างเร็วอยู่นะ
半蔵の極。
เตะมาครับ เซียงหลิงมาเปิดหมีต่อแดนหลบอย่างเนียน หลบอย่างเนียนเอาดูพลังงานนิดหน่อยเฮ้ยพลังงานไม่ทันว่ะ พลังงานไม่ทันแล้วว่ะเอายังไงยังไงครับมาทีละเม็ด โอ้เก็บพริกก่อนเก็บพริกก่อน <laughs> เก็บพริกไม่ได้ไอ้ไดโนเสาร์มันยืนทับพริกอยู่เมื่อกี้เขาจะเก็บพริกก่อนแล้วค่อยกด burst แต่ว่าเก็บไม่ได้ต้องกดไปเลยนะแล้วก็เหมือนเดิมครับเนี่ยหมุนหมุนทวนเข็มนะฮะ เอ่อสายุหมุนทวนเข็มส่วนไอ้หอกเซียงหลิงมันหมุนตามเข็มเวียนเวียนกันไป
捕まらない分身の術。
burst ต่อเลยนะตรงนี้ เซียงหลิงเปิดหมีต่อตีธรรมดาต่อดูเหมือนน่าจะต้อง burst อีกรอบหนึ่งนะเนี่ยใช่ไหม damage จากซายุไม่ได้แรงขนาดนั้นโอ้โหแต่หมีพ่นแรงจัดนะหมีพ่นทีละหมื่นกว่า โอ้โหอันนี้ไง burst เซียงหลิงปุ๊บจบเลยนะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็น Bennett ซิงชิวอะจะทันหรือเปล่ามีเวลาประมาณหนึ่งนาทีนิดๆหนึ่งนาทีสิบวิ ซิงชิวแปะน้ำ Bennett แปะไฟระเหยสองหมื่นนะ อย่าลืมว่าไอ้ Bennett ถือ Mistsplitter นะ เดี๋ยว Bennett กด E ทีละสี่หมื่นโอ้โห โอ้นี่มันเล่นง่ายแบบนี้เลยเหรอครับเนี่ย คือกลยุทธ์ของไอ้สองตัวนี้คือเหมือนซิงชิวแปะน้ำแล้วก็ Bennett ก็แค่กด E กด E กด E เพื่อทำระเหยแค่นั้นเลยนะครับ มันดูง่ายดายมากนะครับ ทางนี้มีการแบบรอมันทุบนิดหน่อยด้วยแล้ว burst อัดหน้าเลย หกหมื่นเก้าพัน E สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็หุ่นตัวใหม่เกิดมาทับเลยนะอันนี้คือการมายืนรอที่ที่หุ่นตัวใหม่จะเกิดด้วยนะเพื่อความต่อเนื่องนะครับ Bennett E ทีละสี่หมื่นอ่ะไม่ติด cri หมื่นห้านะ ไม่ติด cri หมื่นสี่ อ๋อมันมันต้องติดทั้ง cri ทั้งระเหยมันถึงจะได้สี่หมื่นอ่ะเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไม่ติดระเหยได้สองหมื่น burst ติดระเหยได้เก้าหมื่นนะ เฮ้ย damage มันทันได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห Bennett กด E ทุกๆสองวินะสองวิสี่หมื่นสองวิสี่หมื่นเดี๋ยวนะมันมันแรงกว่า yelan อีกอะอะไรเนี่ยแล้วผมจะเปิด yelan ทำไมอะ yelan ตัดเชือกสองหมื่นผมว่าแรงแล้วนะ อันนี้ Bennett Bennett แรงกว่า แล้วผมจะเปิด yelan ทำไมครับเนี่ย yelan นี่สิบวิได้สองหมื่น Bennett สองวิได้สี่หมื่น <laughs> เป็นการเปรียบเทียบที่ดูแบบติงตองมาก ทางนี้มาครับไอตัวโล่มารวมกันเอาสูตรเดิมเอาหมุนไป หมุนไป เซียงหลิงมันชนะทางห้องนี้อยู่แล้วอะเอาจริงผมว่าอบิสรอบเนี้ยมันน่าจะง่ายเพราะคนมีเซียงหลิงนี่แหละคือถ้าปั้นเซียงหลิงเยอะๆห้องบนเนี่ยโดยเฉพาะห้องเนี่ยน่าจะสบายอยู่นะ
想像の極意。
เนี่ย Energy Recharge มาครบก่อน cooldown มาอีกซายุหมุนเล่นๆเนี่ยรอแป๊บนึงเซียงหลิงเปิด burst ต่อได้เลย
ドドーン。
แล้วก็ซายุกด burst ให้ด้วยโอ้โห เรียบร้อยแล้วโอ้โห แม่นจุดเกิดมอนมากเลยอะมอนเกิดทับเท้าเลยอะ เอาซายุหมุนอัดต่อเลยนะโอ้แล้วหลบอย่างเนียนนะฮะ ไม่มีทางโดนทุบตายนะ เสียงหลิงยืนตีนิดหน่อยมีการยืนตีนิดหน่อย
さらば。
สายุออกมาเตะต่อแล้วก็เอารอบนี้ไม่เก็บพลิกเว้ยรอบนี้กด burst ไปเลยนะสลามนี่โดนแป๊บเดียวตายอยู่แล้วอ่ะมันแพ้ทางอ่ะโดนไปสามหมื่นนะสายุหมุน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 
の極意。
หมื่นแปดห้าพันสี่พันหนึ่งหมื่นมีหมีมีหอกโอ้โห ทำเวลาดีดีใช่เล่นนะเนี่ย มีใครเล่นตี้สี่ตัวแล้วทำเวลาช้ากว่านี้ไหมครับ <laughs> นี่นาทีนิดๆเองนะโอ้โห ไม่มีเนอะไม่ไม่มีใครเล่นตี้สี่ตัวแล้วช้ากว่าตี้สองตัวนี้นะ เอามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันอันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกัน คือผมเล่นเนี่ยตายแน่นอนห้องเนี้ยไม่ไม่มีตัวโล่ผมตายทุกครั้งเลย มาคุเกงคีนะฮะ มีการกด E เล่นด้วยอ่ะ แหมรอเขายืน สิงชิวครับฟันสองทีกด E กด Q แล้วเป็นสิงชิวโฟเนี่ยนะอย่าลืมนะ ทางนี้เบนเน็ตครับเริ่มทำปฏิบัติการ E รัวๆทำระเหยแบบไม่หยุดจังหวะนี้โดนฟันแน่นอนอู้หลบ iframe แบบเท่ๆ โอ้ my god มันง่ายขนาดนั้นเลยเนาะ เอาจริงดูคนนี้เล่นน่ะดูง่ายไปหมดอะ และรอบนี้ครับน่าจะกด Q ป่ะไม่กด Q ด้วยโอ้โหกูเดทเอากูโชว์เทพโอ้โห โอ้ไอไอตัวดาบนี่ฟันไม่โดนเลยนะ โอ้ยจังหวะนี้กด Q หลบเออไม่หลบไม่ได้ว่ะเมื่อกี้โดนว่ะแต่มีดาบซิงชิวช่วยกัน damage ให้นะ อ๋อเว้ยมีมีวืดนิดหน่อยวืดนิดหน่อย เวลาเริ่มผ่านไปจังหวะนี้ กด Q หลบนะรอบนี้เพราะมันฟันน่าจะฟันหลายทีต่อเนื่องอยู่ แล้วก็ E ต่อ E ต่อ สี่หมื่นเจ็ดพัน ไป เวลาค่อยๆลดลงทางนี้มันจะฟาดาบแล้วแดนหลบอีกแล้วนะครับผม โอ้โห E ไป Q ไปเจ็ดหมื่นครับแล้วแดนหลบครับแล้ว E ต่อครับ โอ้โห คือคือถ้าแดนหลบไม่ได้ก็น่าจะ damage ไม่ต่อเนื่องขนาดนี้นะนี่กับ damage ต่อเนื่องมากเลยอะ โอ้โหดูดิสี่หมื่นเจ็ดพันเนี่ย สี่หมื่นห้าพันเนี่ย มิสปลิตเตอร์เบนเน็ตนะครับ คืออาศัย E รัวๆก็ fill พลังงานตัวเองได้อะเพราะว่ามันแบบเบนเน็ตมันเป็นตัวยืนสนามอะ แล้วก็ dash หลบทุกเกือบทุกดาบอะใช้คำว่าเกือบทุกดาบอะ เฮ้ยแต่ก็เกือบไม่ทันนะเจ็ดหกเบนเน็ต E อูเรียบร้อยพอดีเป๊ะเลยนะ สองตัวนี้ห้องบอสนี่พอดีเป๊ะเลย แม่ไม่ธรรมดาจริงๆเอามาดูห้องสุดท้ายกัน ห้องสุดท้ายตัดสิน ห้องสุดท้ายนี่เป็นอะไรวะอ๋อเป็นไอ้กิ้งกือน้ำ สะเทินน้ำสะเทินบกสองตัว เทียงหลิงเปิดเหมือนเดิมซายุเหมือนเดิมไอไอไอตี้เนี่ยมันดูเล่นง่ายกว่า ตี้ตีลางอีกเพราะว่า
遁走の極意。
อาจจะเพราะมันเจอมอนง่ายกว่าเนี่ยมันมันไม่ต้องมานั่งหลบอะไรมากมายเนี่ยมันแค่วิ่งวนไปวนมา
熱々でしょ。
ซายุหมุนทวนหอกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหเนี่ยเอาไปถูไปถูไป ถูไป มันมีเลขแปดร้อยกับเลขสี่พัน เพราะว่ามันทำทำกระจายสองรอบใช่ไหม เพราะมีมอนสองตัว เนี่ยกิ้งหืมเนี่ย เนี่ยมันสี่พันหมื่นแปดอุ้ยเลขเลขขึ้นถี่มากเลยพอมันอยู่ติดๆกันอย่างเงี้ย เลขสีแดงๆอ่ะ โอ้โห เร็วอยู่ เร็วอยู่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยอ่ะ โอ้โห ถามคำถามเดิมนะ มีใครเล่นสี่ตัวแล้วให้นานกว่านี้ไหม อ่ะ สุดท้ายบอสหุ่นมา บอสตัวนี้สักกี่นาทีดี กี่นาทีดี ผมว่าน่าจะใกล้เคียงเวลาเหมือนเดิมนะ ไอ้บอสหุ่นนี่เลือดเยอะมากนะครับ เลือดเป็นล้านนะ สิ่งชิวแปะน้ำ Bennett ทุบไป แล้วก็ยืนทุบต่อนี่ แทงได้อยู่แล้วอ่ะ มันมีฮิวอยู่แล้วอ่ะ ถ้าไม่โดนทีเดียวตายก็แทงได้ เดี๋ยวดูซิท่านี้จะหลบไหม อ่า แดดหลบด้วยนะ แล้วก็ อี ต่อ ซิงชิวก็เนี่ย ชุดละหมื่น ชุดละหมื่นไป จริงๆซิงชิวดาบน้ำมันเล่มละประมาณสี่พันก็น้องๆ yelan นะ yelan ก็ประมาณนี้แหละ สี่ห้าพันนะ yelan อาจจะแรงกว่านิดนึง ซิงชิวมันมี block damage กับมี heal Bennett ทุบไปห้าหมื่น สี่หมื่นเก้า โอ้โห ลื่นไหลมากอะ Bennett มันดูแรงกว่าดิลุกอีกอะมันดูแรงกว่าตัวห้าดาวธาตุไฟอีกอะ โอ้โห ถ้าถ้าเล่นดิลุกซิงชิวสองตัวจะได้ป่าวะ ไม่น่าได้เพราะไม่มีฮิวพื้นแบบ Bennett อะ ถ้าผมผมว่าดิลุกไม่น่าผ่านนะ น่าจะยากกว่านี้ นี่คือมันต้องเป็น Bennett เลยอะต้องถือมิสปิเตอร์ด้วยอะต้องบิวนี้เท่านั้นอะ มันถึง damage พออะให้ดูดิโอ้อีมันอย่างแรงอะ อีห้าหมื่นอะ หกหมื่นเก้า โอ้โอ้โหขึ้นหลักแสนเลยเมื่อกี้ เพราะว่าไอหุ่นมันนอนอยู่พอดีนะครับ โอ้โห Bennett คิวขึ้นหลักแสนได้ด้วยนะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดูดิ นี่เกนชินเป็นแบบเกมง่ายแล้วเหรอครับ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับ เอาละหุ่นประกอบร่างแล้ว เลือดเลือดถือว่าลดดีอยู่ ถือว่าทำ damage ได้แบบได้ต่อเนื่องตามเวลามากๆอ่ะ ซิงชิวเปิดน้ำ Bennett ทุบต่ออะ ไม่ถึงแสนแล้วประมาณแปดหมื่นไม่เป็นไร นี่หลบแล้วฟาดต่อโอ้โหจังหวะหลบคือเนียนมากอ่ะ ดูเนียนตามากอ่ะ ทุบรัวๆ เฮ้ยมันบินว่ะ นี่หลบแล้วทุบต่อ โอ้โหจะตายแล้วครับสิบหกวิ แต่เลือดหุ่นตอนนี้ดูน้อยมากแล้ว น่าจะน่าจะผ่านนะดูเร็วกว่าเมื่อกี้อะ นี่เบิร์ดซิงชิวใหม่ เบิร์ด Bennett ใหม่เจ็ดหมื่นผ่านแบบเหลือเก้าวิ อะไรวะเนี่ย โอ้โห จบนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนตัวผมได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งคือ ผมทำตามไม่ได้แน่นอน <laughs> ทำทำตามไม่ได้แน่นอนนะครับ ดูไว้เป็นแบบจะบอกเป็นแรงบันดาลใจก็ไม่เชิง ดูไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เพราะถ้าแรงบันดาลใจเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันทำได้อะไรเงี้ย แต่นี่ดูแล้วรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้นะ <laughs> คือผมสามารถปั้นตัวได้เหมือนแบบนี้เป๊ะเลย แต่ผมก็คิดว่าไม่น่าจะผ่านอยู่ดี ไม่ใช่ฝีมือเฉพาะตัวเยอะมากนะครับ แต่ก็ทำให้เราเห็นว่า Genshin Impact เนี่ย เวลามันแบบคนเล่นฝีมือเก่งๆเนี่ย โอ้โห มันก็ทำอะไรที่แบบพิเศษพิเศษแบบนี้ให้มันทำได้เหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะ enjoy กับคลิปนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ Lakoi Play ก็ขอลาไปก่อน ใครมี footage อะไรแบบนี้เนี่ย ส่ง inbox มาได้นะครับ ส่งแบบพิมพ์มาใน inbox Facebook lakoi play ได้นะครับผม ถ้าเกิดเราแบบคุยกันลงตัวแล้วมันดูเฮ้ยเออเนี่ยน่าสนใจเนี่ย ได้คลิปแบบนี้แน่นอนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย